นี่ได้ตัวหนึ่ง
มีมาเอา
นี่ได้หนึ่งตัวแล้ว อ่ะหนู นี่ แมว เอาหญ้าไปหยังละเพิ่น โอ้ย ไป เสียมใครเอาไป คนทำดอกหญ้า ฝีมือขุดปูเฮามื้อนี้ ปูนา ปูนาในท้องนา แบบออร์แกนิกสุดๆ ชุบแป้งทอดบัดนี้ ติดตามรับชมนะคะ สิพาไปขุดปูกันจ้ะ
พี่น้อง มื้อนี้บ้านสวนเฮือนฮักแฮงสิพาไปขุดปูพี่น้อง
โอ้ กะปู สีเหลืองเวลามันแห้งมันสวยเด้ลูกดอกไม้ โอ้ หายไปไสล่ะ โอ้ มาเอาเร็ว อ้าย
ทีนี้อีกคู่หนึ่ง สามคู่เลยค่ะ
มันไม่จับปู
เป็นหยังคือบ่จับปู โอ้ย กะจับกระดองมัน ฮะ ใส่
เล่นถือไว้ทำไมไม่ขุดน่ะ
เออ เด็กกรุงเทพฯอยากมาขุดปู เฮ้ย ฝึกใช้ชีวิต ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ระวังสับมันเด้อ เวลาใกล้ถึงมันสิเป็นโพรงกว้างออก กว้างออก มันก็สินอนอยู่หั่น
เฮ้
ออกมาแม่
เฮ้ เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
มีน้ำมูกเสียงดัง
<laughs> น้ำมูกก็กินก็ยังอยากมาขุดอีปูอยู่ เอ้า เห็นโตมันแล้วบ่ลูก
เห็นแล้ว
เออ ใส่ละ ซับลง คีมซ้ายคีมขวาติล่ะ
ตายแล้วบ่
<laughs> จับกระดองมันเด้อ
โอ้ ระดับไหนละ
โน่ ไหน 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 ขอแชทหน่อย ขอแชทหน่อย ถ่ายรูปหน่อย โอ้ย ซื้อน้ำมูกก่อน
โอ้ย
แจม มันหนีบ ระวังมันหนีบมือเด้อลูก แจม เก่ง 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 ไปกันต่อพุ้น โอ้ ได้อีกแล้วอะ มันมีจักโตละฮูหนึ่ง
ฮูหนึ่งก่อน
ไอ้ขวัญยอมแพ้แล้วบ่ ขวัญได้จักโต เหงื่อย้อยจมูกละ โอ้ ได้หลายอยู่เด้ เฟี้ยงให้มันบ่ อุ้ย ม่วนสับเอิ้นกะหงายท้องหงายไส้ นี่ จริงเหรอ เอาไปเลี้ยง โอ้ นี่ไง อ่ะ เอา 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 นี่
บ่ มึงไส้เดือนติล่ะ
แม่ดูของขวัญดิ
มันหนีบเสียมออกมาเลย เนี่ย ปูนา ปูนาฆ่าแก ลูกหมีมาเอา โอ้ย หอบเลยกว่าจะได้ตัวหนึ่ง แบบลึก โอ้ย อ่ะ ไม่น่ามืดเลยแม่ อ่ะ
กลับไปนอน
จ๋า โตบักใหญ่ อย่าเพิ่ง ขอเบิ่งนะ ขอเบิ่งนะ ว้าว แจ่ม นี่ลูกหมีมาจับ ขึ้นมาแล้ว เร็วๆ เอาเร็วๆๆ มีสองตัว เอา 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 เร็วๆๆๆ
ว่าทีมที่กะ
หัวอย่าเว้าสั้น
อยากเลือดกบปากไหมล่ะ
เอา อัดคลิปอยู่ อย่าหายกัน เอา เร็วๆๆๆ
อย่างน้อยก็ไม่เคยโง่โดนปูหนีบวะ
เอา ตีกันละบาดนี้ ขุดปูมานำกันดีๆ เอา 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 มีมวย มีมวยเฉยเลย ขุดปูมานำกันดีๆ มีมวย สองทีม ทีม A กับทีม B กำลังวางมวยกัน โอ้ย หน้ามืด บ่กัดเฮาได้ ถ้าจับกระดองมันน่ะ กดโตมันลงแล้วก็ข่มไว้ แล้วก็จับกระดองซ้ายขวาน่ะ น่า เห็นบ่ มือโปรเขาจับ บ่มีหนีบ น่ะ เห็นบ่ เพราะว่ามัน ใช่
จับไหม
โอ้ย ให้เด็กกรุงเทพฯสอน โอ้ย ไปต่อ ค่ะ ไป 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 จ้า ไป ไป หอว่าซั่น ไงเลยพี่ ของแท้ ลองขุดเบิ่ง หายบ่ ขุดออกกว้างซ้ายขวาตั๊วลูก อย่าขุดแหลมจำจ่อยจั่งซั้น มันเบิ่งยาก เออ ขุดซ้ายแน่ ขวาแน่ ตรงกลางแน่ เออ ขุดออกมันจั่งเห็น จั่งซั้นมันสิสับโตมันเด้ น้าป้อมขุดบ่ ให้น้าป้อมขุดบ่ ถึงล่ะ อุ้ย ตัวเล็ก เอาอยู่บ่ น้อยบ่น้อยกินได้เบิด ไหนดูดิ อ๋อ ปูน้อย <laughs> ปูนาน้อย มันดินแห้งแล้ง ที่นาบ่ทันได้ฝุ่นได้ปุ๋ย แต่กี้นาเฮาก็เป็นแบบนี้ล่ะ นาเท่า เอา ซุบ่กินบ่ ขี้โปมมันแซ่บเด้ เฮ้ย ฮูมันน้อยบ่ลูก ฮูเสียฮูหลอก ฮูใหญ่ๆ เขาเจ้าขุดไปเบิดแล้ว เพิ่นมาขุดจนนาปีนเหรอ ก็มี สูบ่ขุดขี้ปอมบ่สู ไว้ขี้ปอมแน่นี่ ผู้ใดฮู้จักแน่นอนี่ หมากเล็บแมวนี่ ลูกสีดำนี่กินได้แล้ว ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เป็นผลไม้กินสมัยเด็กน้อย นี่ อร่อย ปูเหี่ย ไผมือเลือดไผ อ้าว ระวังนะ ปูมันหนีบเจ็บนะ ปูหนีบมือฮ้องขี้ไก่ มันสิหลุดอีหลีบ่ โอ้ย ลมดี ระวังติดลมเด้อลูกพี่ น้ำท่วมบูทแล้วใส่บูทลุยน้ำทำไมล่ะ เหงาหัวหงอกมาฝากเธอ <laughs> คุณนะ คุณนะ ที่เธอไปใส่แจกันน่ะ โอ้ย มาจอยหูใจหลาน ได้แล้วบ่ โอ้ย ขอเบิ่งอีปูโตแรกนะลูกหมี ไปไป ไปตามขอบติล่ะ มหาสมุทรหยัง แอตแลนติกวะ โอ้ย ไปเอาจักรยานบัดนี้มาเมือ ฟ้าวพากันไป จ้าแม่ล่ะ เอาจ้า จ้า ไปจ้า โอ้ ม่วนบักคัก นี่ล่ะพี่น้อง จุดประสงค์บ่ได้หยังเด้ กะปูก็บ่ได้อยากกินปานใด แต่ว่าให้ลูกหลานได้แบบฮู้ว่าขุดแนวใด เฮ็ดแนวใด หาอยู่หากินแบบวิถีแต่เก่าก่อนเฮาอะ ให้มันได้ใช้ชีวิต บ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ม่วน มีความสุขแบบเรียบง่าย โอเค จักรยานมาเมือแล้ว โอ้ย ลมแฮง อย่าลงไปลึกเด้ล่ะ ลงไปแค่ขอบๆ ก็พอ อย่าลงไปลึกนะ บ่ตามลงไปเก็บนะ สูบ่ได้เอาชูชีพมานะ คือสิฮู้ ไป ถ้าชอบคลิปเฮาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้เด้อค่ะ บ้านสวนเฮือนฮักแฮงค่ะ <laughs> ม่วนคัก เดี๋ยวพี่หมีก็เมือแล้ว ไปไป ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ถ้าชอบกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแม่ ลูกหมี ขวัญข้าว มือ ค่ะ เห็น จ๋า นี่ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ บ้านสวนเฮือนฮักแฮง ไปไปไป
น้อยๆ นี่เด้ เสียงของมันหยังนี่ หลบหน่อยพระเอกมา
หลบคนสวยด้วย อ้าว อ้าว 18 จ้ะ สวยทำไมเหมือน 80 มันวะ เอ้ย หลบหน่อยเด้ ขับขวางถนน เดี๋ยวสอยเลย เอ้ย ไอ้เสื้อเหลืองอะ อยากมีเรื่องเหรอ
หัวหน้าแก๊งเนี่ย
หัวหน้าแก๊งเยอะ โอ้ โอ้ วอน วอน อันนี้เขาเรียกวอน เฮ้ย หลบแม่ <laughs> ตำดากได้บ่ เฮ้ย
มาเลย
ฮะ
บ่ไปเว้ย
<laughs> นี่ถึงบ้านเราแล้ว เฮือนฮักแฮง ได้อีปูมาสองถังเต็มๆ ฝีมือขุดปูเฮามื้อนี้ ปูนา ปูนาในท้องนาแบบออร์แกนิกสุดๆ ชุบแป้งทอดบัดนี้ ติดตามรับชมนะคะ สิพาไปขุดปูกันจ้ะ ไปเลย นี่ทอดปูนาบ้านเฮา แบบจวด ทอดกรอบๆ หอมๆ สีสันสวยงามเป็นตากินคัก สวรรค์บ้านนา อยากกินหยังก็ถือเสียมย่างลงท่ง ขุดขุดขุดก็ได้มาทอดกินแล้วนี่ ปูนาเฮา ปูนาออร์แกนิก บ่มียาเด้อ นาจั่งมีปูเนาะ โอ้ ปูนาทอดกรอบ ที่สุดแล้ว โอ้ แซ่บๆ